เมื่อวานเนี่ยถูกนำมาพูดถึงขึ้นอีกโดยสสพรรคภูมิใจไทยนี่เขาขยันทำงานนะเสนอบอกว่าอยากจะให้คุณเศรษฐา ทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นผู้นำรัฐบาลชุดนี้หยิบเรื่อง Entertainment Complex ขึ้นมาพิจารณาเข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้เลย
ค่ะ
แล้วบอกว่าเสียหายต่อบ้านเมืองมหาศาลหากไม่เร่งควบคุมการพนันผิดกฎหมายจะเป็นช่องว่างให้เจ้าหน้าที่รัฐกระทำผิดเสียเองทีนี้มาย้อนดูกันหน่อยค่ะว่าทั้งหมดกรรมาธิการ 60 ท่านและมีอนุกรรมาธิการอยู่ในนั้นด้วยซึ่งแบ่งเป็นทั้งหมด 4 คณะคำถามมาถึงตอนนี้ก็คือว่าแล้วรายงานผลการศึกษาอยู่ที่ไหนจากการศึกษาของกรรมาธิการชุดนี้ใช้เงินไป 2,300,000 บาทและใช้เวลา 240 วันในการพิจารณาศึกษาประเด็นนี้ Entertainment Complex คำนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่รัฐบาลชุดก่อนได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อที่จะศึกษาเรื่องนี้โดยมีการตั้งจำนวนของกรรมาธิการเนี่ยถือว่ามากเลยทีเดียวนะคะ60 คน
เขาบอกว่าเยอะที่สุดในกรรมาธิการวิสามัญที่ตั้งกันมาทุกชุดทุกชุดแล้วค่ะ
ค่ะหลายคนอยากจะเข้าไปเสนอความคิดเห็นแล้วเข้าไปเสนอแนะ
ใช่ค่ะ
รวมถึงไปดูด้วยว่าตกลงในการศึกษาความเป็นไปได้เนี่ยจะมีผลกระทบกับสังคมมากน้อยแค่ไหนนะคะเมื่อวานเนี่ยถูกกลับนำมาพูดถึงขึ้นอีกโดยสสพรรคภูมิใจไทยนี่เขาขยันทำงานนะก่อนหน้านี้เขาก็เสนอเรื่องกัญชาแต่ล่าสุดเนี่ยคือเมื่อวานนี้เนี่ยโดยคุณ
สฤษดิ์พงษ์
สฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง
สสภูมิใจไทย
สสพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
เสนอบอกว่าอยากจะให้คุณเศรษฐา ทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นผู้นำรัฐบาลชุดนี้ หยิบเรื่อง Entertainment Complex ขึ้นมาพิจารณา โดยมีการพูดถึงในการแถลงข่าวครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมคะบอกว่าปัญหาปัจจุบันคืออะไร
ค่ะ
ปัญหาการปัจจุบันคือการทุจริตการเก็บสวย
ค่ะ
โอ้โหแหมทันสมัยมากเข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้เลย
ค่ะ
แล้วบอกว่าเสียหายต่อบ้านเมืองมหาศาลหากไม่เร่งควบคุมการพนันผิดกฎหมายจะเป็นช่องว่างให้เจ้าหน้าที่รัฐกระทำผิดเสียเอง
นี่คือสาเหตุปัญหามาแบบนี้
ค่ะ
ยังไงต่อค่ะก็เลยให้มาพิจารณาหน่อยในเรื่องของคาสิโนหรือว่า Entertainment Complex นะคะที่เคยพิจารณากันมาแล้ว
ข้อดีนะคะคือการลดปัญหาบ่อนเถื่อนการพนันออนไลน์ผิดกฎหมายให้น้อยลงหรือหมดไปจากต่างประเทศแล้วก็ป้องกันด้วยบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะต้องเล่นเนี่ยจะต้องมีคนพาไปต่างประเทศไปประเทศเพื่อนบ้านแบบนั้นจะทำให้ถูกหลอกได้
ค่ะ
ถ้ามีแบบนี้ในประเทศไทยจะมีเม็ดเงินจากประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการอ้างอิงศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกว่าถ้าตั้งขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยจะทำให้ประเทศเนี่ยมีรายได้ประมาณสัก 357,000 กว่าล้านบาทด้วยกันนะคะ แต่ข่าวนี้ ทำไมถึงมาช่วงนี้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งมีข่าวนี้เกิดขึ้น
ใช่ มีการแชร์กันออกมาค่ะว่า อุ้ยเดี๋ยวเร็วๆนี้รัฐบาลเศรษฐาจะทำนี่เลย และดูเขาพาดหัวเว็บพนันออนไลน์เฮทำคาสิโนถูกกฎหมายนะ เก็บรายได้ 30% จากเรื่องนี้จนทำให้กระทรวง DES ค่ะ ต้องออกมายืนยันว่านี่ไม่ใช่ข่าวจริง นี่เป็นข่าวปลอม ไม่รู้ใครปล่อยมาทำไม
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เลยบอกว่าจากกรณีที่มีการส่งต่อกันข่าวนี้นะบอกว่าจะมีการเสียภาษี 30% หารายได้เข้าประเทศ บอกเลยว่าข่าวนี้ไม่จริง แต่ข่าวนี้เนี่ยคือมาก่อนที่สสพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้จะแถลงข่าวบอกว่าให้รัฐบาลหยิบเรื่อง Entertainment Complex ขึ้นมาพิจารณา
ค่ะ ใช่
คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นอะไรแต่ดิฉันว่ามันมีความเคลื่อนไหวที่มีนัยสำคัญ
แน่นอนล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าจะดูจริงๆเนี่ยการลงมติก่อนหน้านั้นมันก็สะท้อนเหมือนกับว่าเป็นความเห็นสอดคล้องร่วมกันไปจำนวนมากทั้งสภาแบบไร้ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเลยนะเอามาดูกันหน่อยค่ะ ก่อนหน้านี้สภาเนี่ยได้มีมติ ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมา เพื่อมาพิจารณาเรื่องการทำคาสิโนถูกกฎหมาย
ในช่วงพฤศจิกายนปี 2564 นะคะสภาอนุมัติตั้งเพราะอะไรเพราะมีสสถึงประมาณสัก 14 คนนะที่ดิฉันจำไม่ผิดนะคะ
ค่ะ
ยื่นญัตติทั้งหมด 12 ญัตติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำคาสิโน
ใช่ค่ะ
การพนันถูกกฎหมายการไปแก้เรื่องของสล็อตตู้ม้าที่มันระบาดอยู่ในปัจจุบันรวมถึงเรื่องของการฟอกเงินต่างๆด้วยเนี่ยนะคะมีการพูดถึงเรื่องนี้ยื่นเข้าไปเป็นญัตติแล้วสุดท้ายสภามีมติแต่งตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเรื่องนี้
ใช่ ค่ะ อืม
ทั้งหมดมี 4 ประเด็นหลัก 60 คนที่ถูกตั้งขึ้นมา
ค่ะ
แบ่งออกเป็นการพิจารณาประเด็นหลัก 4 ประเด็นซึ่งจะแบ่งเป็นอนุกรรมาธิการ
ค่ะ
1 คือเรื่องกฎหมายจัดเก็บภาษีรายได้ประเด็นการป้องกันปัญหาผลกระทบและศึกษาในพื้นที่
อืม
การลงทุนรูปแบบการเปิดและรูปแบบของธุรกิจหรือว่าเกมมิ่ง
ค่ะ
4 อันนี้เราเปิดให้คุณผู้ชมดูแบบละเอียดเนื่องจากทางรายงานการศึกษาของกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เนี่ยนะคะ เปิดเผยผ่านเว็บไซต์ของสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่เรียบร้อย
เข้าไปอ่านกันได้
ทั้งหมดประมาณ 200 กว่าหน้าด้วยกันแต่ในรายละเอียดสั้นๆเราขอเปิดแบบเป็นหัวใจสำคัญ
ค่ะ
และเป็นรายละเอียดที่มีนัยยะสำคัญมาก
อืม
มาดูเรื่องกฎหมายก่อน
ค่ะ
กฎหมายจากที่กรรมาธิการชุดนี้ศึกษาแล้วคุณนิชนัน
ค่ะ
บอกว่ายังไงบอกว่ากฎหมายมีการเปิดช่องให้รัฐบาลเนี่ยจัดตั้งคาสิโนได้
ค่ะ
นะคะเพราะว่าผู้จัดตั้งเนี่ยจะต้องเป็นกระทรวงการคลังเนื่องในกฎหมายฉบับนั้นพูดถึงกระทรวงการคลังไว้
ค่ะ
เว้นแต่จะให้สัมปทานเอกชนในการบริหารแทน
อืม
ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับนิยามของคำว่าการพนันสถานบันเทิงหรือ
ค่ะ
Entertainment Complex
กรมสรรพสามิตค่ะเป็นผู้ดำเนินการจัดเก็บภาษีตามพรบภาษีสรรพสามิตค่ะแต่ต้องออกกฎหมายลำดับรองนะเช่นพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงเพื่อกำหนดอัตราส่วนนี้เก็บ
ส่วนภาษี
ค่ะ
คนที่ทำ เป็นผู้เป็นธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจ ต้องไปดูว่ากฎหมายจะกำหนดแบบไหน
เก็บเท่าไหร่
แต่คนที่เข้าไปเล่น จะถือว่าเป็นเงินได้ต้องเสียภาษีด้วยเช่นเดียวกันนี่เป็นผลการศึกษานะคะ
ค่ะ
มาดูค่ะผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เขาเลยบอกว่าทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม
มี
การเมืองผลการศึกษาบอกว่าต้องมี regulator
ค่ะ
ต้องมีคนที่บริหารควบคุมและกำกับให้นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
เศรษฐกิจค่ะจัดเก็บภาษีรายได้อื่นอาจกำหนดรูปแบบและอัตราให้มีความชัดเจน
ส่วนประเด็นสังคมเนี่ยค่ะเขียนไว้สั้นๆเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคะต้องสร้างความเข้าใจสร้างความเชื่อมั่นแต่ว่าต้องไปศึกษาด้านผลกระทบเพิ่มเติมต้องมีการเสนอแผนควบคุมแล้วก็นำภาษีที่ได้เนี่ยมาส่งเสริมทางด้านการศึกษาด้านกีฬาด้านการช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่เปราะบางด้วยและสุดท้ายด้านสิ่งแวดล้อม
ก็การก่อสร้างอาคารสำนักงานสิ่งปลูกสร้างรอบๆ Entertainment Complex ใหญ่ๆนั้นนั่นแหละ
เพราะต้องเป็นขนาดใหญ่
ค่ะ
ส่วนสถานที่ตั้งสิคะอันนี้น่าสนใจสถานที่ตั้งเนี่ยก็บอกว่ามีการวางกำหนดกรอบไว้คร่าวๆคือทั้งหมด3แห่งด้วยกันคุณนิชนัน
ค่ะอันดับแรกกรุงเทพและเขตพัฒนา EEC เมื่อสักครู่นี้เลยค่ะรัศมีก็คือไม่เกิน100กิโลเมตรจากสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาครอบคลุม17จังหวัด
พื้นที่จังหวัดท่องเที่ยวเมืองหลัก22จังหวัด รัศมีไม่เกิน100กิโลเมตรของสนามบินนานาชาติที่ตั้งอยู่ในจังหวัดท่องเที่ยวเมืองหลักดังกล่าวด้วย
ค่ะ
และกินพื้นที่เยอะเลยนะคะและสุดท้ายคือพื้นที่ชายแดนที่มีด่านตรวจคนเข้าเมืองถาวรทั้งหมดคือ22จังหวัด
ค่ะ
กรรมาธิการบอกว่าถ้าตั้งได้ตั้งในพื้นที่ประมาณนี้นะ3แห่งส่วนประเด็นด้านการลงทุนมาเป็นอันดับ2นะคะ
ค่ะมาดู
กรรมาธิการศึกษาแล้วบอกว่ามันต้องใหญ่กว่าสิงคโปร์มันต้องสร้างแบบเป็นรีสอร์ทแล้วก็ในรูปแบบที่เหมาะสมเนี่ยคือเป็นการลงทุนร่วมระหว่างภาครัฐกับเอกชน
ค่ะ
ใช้โมเดลแบบมาเก๊าและสิงคโปร์เลยนะคะ8องค์ประกอบสำหรับธุรกิจเกมคือ gaming นะคะในรูปแบบที่เขาบอกว่าถ้าเป็น gaming จะเป็นรูปแบบไหนบ้างมีทั้งหมด8อย่างด้วยกัน
ค่ะคาสิโนออนไลน์เครื่องเล่นการพนันค่ะซื้อขายหุ้นสกุลเงินรายวันก็ไปพนันกันได้กีฬาออนไลน์กีฬาสากลกีฬาพื้นบ้านกีฬาแข่งม้าได้หมดพัฒนาจากเหตุการณ์จริงเช่นผลการเลือกตั้งค่ะบิงโกออนไลน์เสี่ยงโชคออนไลน์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยและต่างประเทศเว็บไซต์เกมที่ต้องใช้ทักษะเช่น e-sport เอาไปพนันกันได้เลยในนั้นนะคะเว็บไซต์เพื่อการฝึกฝนทั้งออนไลน์และออฟไลน์ตรงนี้ก็คล้ายๆกับพนันออนไลน์อยู่ในนั้นด้วย
ค่ะทีนี้มาย้อนดูกันหน่อยค่ะว่าทั้งหมดกรรมาธิการ 60 ท่านและมีอนุกรรมาธิการอยู่ในนั้นด้วยซึ่งแบ่งเป็นทั้งหมด 4 คณะสำหรับสภาที่มีมติวันที่ 2 ธันวาคม 2564 เนี่ยนะคะ
ค่ะ
บอกว่าให้ไปศึกษาใน 4 ประเด็นที่ว่านี้มาดูหน้าตากันหน่อยใครที่เป็นประธาน
ใช่
ประธานกรรมาธิการนี้คือคุณอธิรัตน์รัตนเศรษฐ์
ค่ะ
นั่งเป็นประธานกรรมาธิการก็สมัยก่อนก็คืออยู่พรรคพลังประชารัฐมาดูท่านที่2
คุณเอกราชช่างเหลาค่ะเป็นรองคนที่1คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนี่ก็จากเพื่อไทยเป็นรองประธานคนที่2
แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าคุณเอกราชช่างเหลาเนี่ยหลังจากที่อยู่พลังประชารัฐนะแล้วก็ย้ายไปซบกับพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งล่าสุด เมื่อช่วงประมาณมีนาคม 2566 ที่ผ่านมาคุณเอกราชเนี่ยนะคะถูกปปช.ตั้งคณะกรรมการไต่สวน ฟันคดีทุจริตเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมร้ายแรงทุจริตเงินสหกรณ์ครู 431 ล้านบาทคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานปัจจุบันนี้ก็เป็นรองประธานสภาคนที่ 2 แล้วก็เป็นเพื่อไทย
ใช่
5 สมัยแล้วนะสำหรับสสนะคะ
ค่ะ
คุณบุญลือประเสริฐโสภาในประชาธิปไตยภูมิใจไทย ตอนนั้นเนี่ยที่นั่งเป็นกรรมการมาธิการชุดนี้คุณบุญลือก็เป็นประธานกรรมาธิการกีฬา ของสภาเช่นเดียวกันก็เหมาะสมก็เอาเรื่องของกีฬาอะไรแบบนี้มาให้ข้อมูลแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ด้วย
อืม ค่ะ
ถัดมาค่ะ
คุณสมเกียรติชัยวิสุทธิกุลค่ะนะคะแล้วก็มีคุณเดชอิศขาวทองค่ะนั่งอยู่ด้วยค่ะ
คุณอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์เป็นรองประธานคณะกรรมการคนที่ 6 นะคะสมัยนั้นคุณอนุรักษ์เป็นสสมุกดาหารพรรคเพื่อไทยแต่ว่าคนนี้ก็มีข่าวอีกเช่นเดียวกันเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะตัดสินในเรื่องของการเรียกรับสินบน 5 ล้านบาทจากนายศักดาวิเชียรศิลป์ซึ่งเป็นอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจำได้ไหมที่ศาลสั่งจำคุกทั้งหมด 6 ปีตอนนั้นเนี่ยคุณอนุรักษ์เป็นกรรมาธิการงบประมาณปี 63 ถัดมานะคะคุณนพดลแก้วสุพัฒน์นะคะอันนี้คือแทนที่คุณชัชวาลคงอุดม ที่ลาออกจากกรรมาธิการไปหลังจากตั้งกรรมาธิการไม่นานเองนะแต่ว่าคนนี้เนี่ยคือเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะคะ
ค่ะอีกหนึ่งคนค่ะคุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อค่ะ
คุณศิระเจนจาคะที่ออกไปเนี่ยคือเป็นของผู้กองเบิร์ตผู้กองเบิร์ตมาแทนคือร้อยเอกจองชัยวงไสทองนะคะซึ่งนี้ก็อยู่จากชลบุรีเป็นต้นคุณบุญญาพรนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในองครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ในสมัยนั้นตอนนี้ก็ตอนที่พอเปลี่ยนเป็นรวมไทยสร้างชาติก็ได้เป็นสสรวมไทยสร้างชาติทันทีนะคะ
ค่ะ อืม อืม
คุณชัยชนะเดชเดโชคุณวันอยู่บำรุงคุณวันอยู่บำรุงนี่เข้ามาตอนที่คุณวิชาญมีนชัยนันท์ลาออกไปนะคะอ่ะ
ค่ะ
คำถามมาถึงตอนนี้ก็คือว่าแล้วรายงานผลการศึกษาอยู่ที่ไหนนะคะวันที่ 12 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาสภาโดยคุณชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาได้มีการนำเสนอรายงานของกรรมาธิการเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมของสภา
ค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้คุณชวนเป็นคนพูดเองในที่ประชุมบอกว่า จากการศึกษาของกรรมาธิการชุดนี้
อา
ใช้เงินไป 2,300,000 บาท และใช้เวลา 240 วันในการพิจารณาศึกษาประเด็นนี้ แล้วก็มีคนพูดบอกว่าให้อภิปรายกันใช่ไหม
ค่ะ
มีคนพูดในสภานะโดยเฉพาะกรรมาธิการหนึ่งในนั้นบอกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื้อหามันเยอะ
ค่ะ
เรื่องราวมันเยอะจากการกำหนดให้กรรมาธิการวิสามัญมีเวลาในการพิจารณาทั้งหมด 90 วัน
ให้แล้วเสร็จ
จำเป็นต้องขยายไปถึง2รอบ
มันไม่เสร็จ
2 รอบนี่คือขยาย 90 วันเริ่มต้น
ค่ะ
แล้วก็ขยายครั้งที่ 2 คือ 60 วัน นอกจากที่จะมีกรรมาธิการทั้งหมด 60 ท่านแล้วนะคะคุณผู้ชมยังมีการแต่งตั้งที่ปรึกษาอีก 140 คน
โอ้โหมันก็เลยจะต้องใช้งบเยอะ
นั่นน่ะสิคะแล้วตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนในการอภิปรายตอนนั้นพลตำรวจเอกพันตำรวจเอกทวีสอดส่องพรรคประชาชาติก็พูดถึงการตั้งข้อสังเกตเรื่องของพื้นที่ต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็เป็นกรรมาธิการคือคุณปกรณ์วุฒิจากพรรคก้าวไกล
ค่ะ
อภิปรายย้ำเลยบอกว่าการศึกษาครั้งนี้ของกรรมาธิการเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการสนับสนุนให้มีการตั้ง คาสิโนในประเทศไทยนะ
บ่อน ค่ะ
เพียงแต่ว่าต้องการให้ศึกษาในรายละเอียดแล้วก็ต้องดูเรื่องผลกระทบรอบด้านปัญหาที่หลายคนมองเรื่องของการฟอกเงิน
อ่า
และความน่าลงทุนการกระบวนการทำประชาพิจารณ์ในพื้นที่ว่าถ้าจะไปตั้งคาสิโนเนี่ย ประชาชนจะเอาไหม
ใช่เพราะมันมี
ใช้เวลาในการพิจารณา2ชั่วโมง30นาที
อภิปราย
หลังจากนั้นจบนั่นหมายความว่าสภาเห็นชอบกับรายงานชิ้นนี้และตอนนี้รายงานชิ้นนี้อยู่ในมือของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะคะแต่ยังต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อเพราะว่าความเคลื่อนไหวนี้อาจจะมีความเคลื่อนไหวที่หลายๆคนบอกว่าเป็นคลื่นใต้น้ำที่ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
โหวต